พบกันในช่วงของ AQUABIZ ค่ะ
จ้าตอนนี้ AQUABIZ ประจำเดือนมิถุนายนเป็นอะไรคะขำอะไร ขำอะไรเอาขำไม่พอ
เปล่าหรอก เปล่าหรอกเมื่อกี้ยกมือ นึกว่าจะยื่นออกไปด้วยกัน
อ๋อคืออันนี้คือไม่ได้อ่านรายกลุ่มนะฮะก็เลยไม่ได้ทำก็สำหรับ
จอดฟิว
AQUABIZ ในเดือนนี้นะครับน้องเชมก็จะเป็น story ในเรื่องของตัว From Farm to Table นะครับ
From farm to table
ใช่จะเป็นการเล่าเรื่องในส่วนของพี่โกศลพี่โกศลของเราคือพี่โกศลหนูกลิ่นเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของตัวอย่างที่เราน้องเชเอ็มทราบคือแกก็เป็นเกษตรกรผู้เลี้ยงกุ้งนะฮะแล้วก็ได้เกษตรกรดีเด่นด้วย
ใช่ ถูกต้อง
ตอนนี้พี่โกศลเนี่ยก็ได้ทำธุรกิจคือกิจการรีสอร์ทชื่อว่า CASCADE TARA ที่เกาะสมุย
คัสกะเด
ขออีกที
คัสกะเด
โอเคในส่วนของตัว CASCADE เนี่ยของพี่โกศลเนี่ยเราก็จะได้ไปคุยกับพี่โกศลว่าแกมีการนำในส่วนของตัว กุ้งที่เลี้ยงนำมาเป็นเมนูในส่วนของ
อร่อยเลยสิ
รีสอร์ทอร่อยอยู่
เอมอ่ะไม่ได้ไปอ่ะอยากไปเดี๋ยวว่ารอบหน้าแต่ว่าจริงๆอ่ะพี่อุ้ยหนีไปเที่ยวแล้วอ่ะ
งั้นเอ็ม ไม่ใช่ไปเที่ยวแหมดูพูดเขาสิเขาเรียกว่าไป
เขาจะบอกว่าเดือนที่แล้วก็หนีไปเที่ยวไต้หวันใช่ไหมเดือนนี้ยังหนีไปเที่ยวสมุยอีก รีสอร์ท CASCADE เนี่ยอยู่ที่ สมุยนะคะไหนๆก็พูดถึง Farm to Table แล้วพี่อุ้ยไปกินอะไรมาบ้าง
ก็หลักๆก็คือจะเป็นในส่วนของการใช้ประโยชน์นะครับผมจะ
ฉันถามไปกินอะไรมาบ้าง
พูดขอปูนิดนึงก็คือ
อ๋อโอเคโอเค
เมนูจากกุ้งก็ต้องเป็นพระเอกอยู่ไหมเพราะว่าเรา
กุ้งเผา
ไม่ใช่กุ้งเผาสิคือกุ้งที่เลี้ยงเนี่ยแหละทั้งกุ้งขาวกุ้งกุลดำจากฟาร์มพี่โกศลเนี่ยก็คือนำมาทำเป็นเมนูหลักหรือเมนูเด่นของทางรีสอร์ทเลยนะครับจะมีอีกหลายเมนูเลยนะผัดไทยกุ้งสด
กุ้งซอสมะขาม
กุ้งทอดซอสมะขามนี่เหมือนกับไปด้วยเลยนะเนี่ย
ไม่ได้ไปหรอกอยากกิน ไม่เอามาเผื่อ
ใช่แล้วก็นอกจากนี้นะครับผมจะเป็นการใช้ประโยชน์จาก สารอินทรีย์หรือของเสียไม่ว่าจะเป็นเปลือกกุ้งที่เกิดขึ้นในฟาร์มเนี่ยเอามาหมักเป็นปุ๋ยแล้วก็
ใช่
เอาไปใช้ที่สวนผลไม้สวนมะม่วงที่
สวนมะม่วงของแกที่กาญจนบุรีนะคะ
ถูกต้องหนูได้กินได้ไหมข้าวเหนียวมะม่วงในงาน
จะบอกว่าไม่ได้กินเลย
ที่รีสอร์ทก็มีเป็นของหวานเลยเป็น dessert เป็นแบบว่าต้องมาก็คือ
Dessert
dessert
อ่า
<laughs> ก็เป็นการนำของเสียมาใช้เกิดประโยชน์สูงสุดก็คือสอดคล้องกับเรื่องของตัว
<laughs>
circular economy ด้วย
อ่าถูกต้อง
นะครับเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวเราไปติดตามชมเลยน้องไม่ต้องเล่าแล้ว
ใช่ไปติดตามชมได้เลยค่ะ
พบกับ CASCADE Resort นอกเหนือจากนี้นะครับผมเราก็จะมีในส่วนของรางวัลมาแจกด้วยไปดูก่อนแล้วเดี๋ยว
ไปรับชมได้เลยค่ะ
โอเคครับ วันนี้นะครับผมอยู่กับทางพี่โกศลหนูกลิ่นนะครับผมก็ทุกท่านก็รู้จักพี่โกศลดีนะครับก็เกษตรกรดีเด่นแห่งชาติสาขาเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำกร่อยประจำปี 62 ซึ่งวันนี้ เราจะไม่คุยเรื่องการเลี้ยงกุ้งกับพี่โกศลแล้วนะครับแต่เราอยู่ที่รีสอร์ทพี่โกศลนั่นเองนะครับก็อย่างที่ทราบกันว่าพี่โกศลก็ได้ทำรีสอร์ทเอาไว้ด้วยนะครับเป็นธุรกิจหนึ่งเราจะมาตามรอยในส่วนของว่าการ connect กันระหว่างตัวธุรกิจนะครับผมจากการเลี้ยงกุ้งนะครับผมผลผลิตจากกุ้ง From farm to table นำมาต่อยอดในส่วนของตัวธุรกิจการทำที่พัก synergize กันระหว่าง2ธุรกิจนี้ให้เกิดความยั่งยืนในอาชีพและสามารถส่งต่อให้กับคนรุ่นต่อไปได้ครับสวัสดีครับพี่โกศล
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมก็วันนี้ก็อย่างที่เกริ่นไปครับพี่ไม่คุยเรื่องการเลี้ยงกุ้งแล้วโอเคเพราะว่าเราก็รู้อยู่แล้วแหละว่าพี่โกศลเนี่ยเลี้ยงสบายสบายแล้วแต่คราวเนี้ย
ครับ ครับ ครับผม
อยากจะเข้ามาคุยกับพี่ว่าเรื่องของการทำแนวคิดในการทำต่อยอดธุรกิจเรามาทำรีสอร์ท
ครับผม
ทำที่พักก็คือตัว CASCADE TARA
คัสเดทารารีสอร์ทครับผม
ที่สมุย ครับ
แล้วก็มีทาราบิสโต
Bistro ก็คือเป็นร้านอาหาร
ครับ ร้านอาหารด้วยครับ
ครับผมตรงนี้ครับพี่โกศลอยากให้พี่โกศลเล่าให้ฟังนิดนึงว่าทำไมเราถึงมีแนวคิดว่าเรามาทำตัวรีสอร์ทหรือว่าที่พักที่นี่ที่สมุยนี้
เดิมทีนะฮะ ตอนแรกก็มาเที่ยวสมุยก่อน
ครับ
นะแล้วก็มาเที่ยวน้ำตกหน้าเมือง ตรงนี้อยู่ที่น้ำตกหน้าเมือง
ครับ
ที่ของเราเนี่ยอยู่บนเขาเรียกว่าหัวน้ำตก
หัวน้ำตก
หน้าเมืองหนึ่ง แล้วก็หน้าเมืองสองอยู่ด้านบน ช่วงหน้าน้ำหลากน้ำก็มีน้ำตกไหล จากสองมาหนึ่งถึงอยู่ตรงนี้ แล้วก็พี่ปิ๋ว ก็ กับพี่มาเที่ยวด้วยกัน แล้วก็มีเขาแนะนำขายที่พี่ก็ไปดูที่ด้านในแต่ที่ตรงนั้นเราไม่ได้ตกลง
อืม
แล้วก็พี่ปิ๋วนั่งคุยตรงกับเจ้าของที่แบ่งนี้ก็ถูกใจแล้วก็ได้แบ่งที่มา
อืม
ก็เขาแบ่งล็อกให้ขาย
ครับ
แบ่งล็อกขายแล้วก็แบ่งแล้วก็เอากะว่าเดี๋ยวสักระยะหนึ่งก็มาปลูกบ้านไว้พักอาศัยประมาณนั้น
ก็คือเริ่มแรกคือว่าเราอยากจะมาชอบที่นี่แล้วก็อยากจะมาปลูกบ้านอยู่ที่นี่
ครับ
ครับตรงนี้กลับกลายเป็นว่าทุกวันนี้ก็คือเราทำ <laughs> เป็นรีสอร์ท
ก็พออยู่ไปอยู่มาแล้วก็เขาก็แบ่งขายไปทีละจาก1เป็น2 2เป็น3 3เป็น4จนหมดแปลงนะฮะเราได้มาทั้งหมดประมาณ10ไร่แปลงนี้
อืม
นะก็เป็นลักษณะบ้านสวน
ครับ ครับ
มีน้ำตก
ก็คือทีมของที่นี่คือ Cascade Resort เนี่ยก็คือจะเป็นบ้านสวน
ครับ ครับคัสเดเนี่ยแปลภาษาฝรั่งเศสแปลว่าน้ำตก
แล้วก็มี Cascade ฝรั่งเศส ครับ
คัสเดทาราก็ทาราคือน้ำตกน้ำอยู่แล้วนะฮะครับ
อ่า ครับ โอเคตรงนี้แหละที่บอกว่าพอเราได้ทำในส่วนของตัวรีสอร์ทแล้วเนี่ย
ครับ
ผมจะเข้าในส่วนที่ว่าพี่โกศลอย่างที่รู้กันเรามีอาชีพเลี้ยงกุ้ง
ครับผม
แล้วผลผลิตของเราเนี่ยเล่า story เรื่องของที่ว่า From farm to table ให้ฟังหน่อยพี่
ครับผมคือพี่อะตอนที่เป็นประธานสหกรณ์นะฮะตอนนั้นเราก็ทำโรดโชว์มาหลายที่นะฮะทั้งภายนอกและก็ภายในประเทศนะเราพยายามส่งเสริมการบริโภคภายในแล้วก็ภายนอกใช่ไหมเราก็ทำคู่ขนานไปเพราะเรารู้ว่าปัญหาเรื่องกุ้งเนี่ยมันต้องมีแน่
ครับ อืม
นะเพราะ ตลาดผู้บริโภคมันเศรษฐกิจนะฮะเราต้องมองเศรษฐกิจตลาด
มันหดตัวทั้งหมดเลย
มันหดตัวแล้วเราต้องขยับขยายนะฮะเราก็เอาความเป็นเกษตรกรนะฮะไปนำเสนอว่าเราผลิตกุ้งที่มีคุณภาพ
อืม
ก็ไปมาหลายครั้งนะฮะแล้วก็พอเรามาทำถึงจุดนี้ เราคิดว่าสมุยเป็นแหล่งท่องเที่ยว
อืม
เราก็เลยมาเกิดเป็นร้านอาหารด้วยใช่ไหมเพื่อต้องการเอาผลผลิตของฟาร์มเราเนี่ยมาให้นัก
ครับ
นักท่องเที่ยวนะฮะได้บริโภคด้วยครับ
อืมก็นี่คือว่าเราสามารถที่จะเอาผลผลิตของเราเลยเนี่ยผลผลิตของเราเนี่ยที่ว่าอย่างที่พี่บอกคือเราได้พยายามที่จะไปแสดงหลายที่แล้วเรื่องของตัวคุณภาพการผลิตของเรา
ครับ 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 ครับผม
นะครับตรงนี้คือเอามาทำในส่วนของตัวเป็นร้านอาหารของเรา
ใช่เอาความเป็นไปได้ที่ใกล้ตัวเราใช่ไหมก็คือ
เริ่มจากกุ้งเลย
เรื่องเป็นกุ้งเลยแล้วก็เรามาทำร้านอาหารด้วย
ครับ
แล้วก็เราก็ทำเมนูหลากหลายนะฮะในส่วนที่เราจะให้เขารู้จักกุ้ง
ยกตัวอย่างให้ฟังหน่อยครับว่ามีเมนูอะไรบ้างที่ทำให้ที่ว่ามีกุ้งอยู่ในเป็นส่วนประกอบ
อย่างผัดไทยกุ้งที่คนรู้จักต้มยำกุ้งใช่ไหมแล้วก็สเต็กกุ้ง
อา อืม
ที่นี่กุ้งเย็นทารานะฮะ
กุ้งเย็นทารา
กุ้งเย็นทาราเป็นกุ้งต้มทั้งตัวแล้วก็เอา มาแช่แข็งแล้วก็ให้ลูกค้าทานเย็นๆนะฮะแล้วก็มีน้ำจิ้ม
อืม นอกเหนือจากนี้ก็จะมี
แฮกึน
แฮกึนแล้วก็
ครับ
กุ้งทอดซอสมะขาม
กุ้งทอดซอสมะขามสลัดกุ้ง
ครับ
กุ้ง ราดพริกแกงกุ้งมัสมั่นอะไร มีหมดฮะแล้วแต่ลูกค้าเขาอยากจะทาน
ครับ ครับ
เราพยายามสื่อไปแนวกุ้งให้เยอะที่สุดนะฮะครับ
ครับ ตรงนี้ก็คือในเรื่องของตัวเขาเรียกว่า role model ที่เราเอามาใช้จริงในเรื่องของตัว story การเล่าเรื่องว่า From farm to table ว่าเอากุ้งที่เราเลี้ยงเนี่ยมาทำอาหารแล้วก็เป็นกุ้งคุณภาพแล้วก็ทำอาหารได้เป็นทำอาหารให้กับทาง
ครับ ครับ ครับ
ให้กับนักท่องเที่ยว
ครับผม
ตอนนี้พอนักท่องเที่ยวมาเนี่ยตรงนี้ถามพี่โกศลว่าเปิดมานานหรือยังครับ
ครับ ตั้งแต่ปลายปีครับ
ตั้งแต่ปลายปีที่แล้ว
ครับเดือนพฤศจิกาเริ่มนั้น ตุลาพฤศจิกาเนี่ยเรา test ระบบแล้วก็เรามาเปิดเริ่มรับลูกค้าจริงจังก็เดือนธันวา
ก็ประมาณสัก5เดือน
ครับ
ประมาณ5เดือนกว่าไม่เกินนี้
ครับผม ครับ
ตรงนี้ครับหลังจากที่นักท่องเที่ยวได้เข้ามาเนี่ยแล้วได้เข้ามาชิมเมนูกุ้งจากทางเรา
ครับ ก็
feedback เป็นยังไงครับ
ลูกค้าตอบรับหมดเลยครับมาแล้วมาอีกครับ
ครับ มาแล้วมาอีก
ครับผมเพราะ
เขาติดใจอะไรครับติดใจบรรยากาศรีสอร์ทติดใจเรื่องของตัวที่พักติดหรือว่าติดใจเรื่องของ <laughs> อาหาร
เขาลูกค้ามาที่นี่นะฮะส่วนมากลูกค้าที่มารายวันนะพอมาสมมติเขา book มา2วันเนี่ยเขาก็ต่อ2วัน3วัน4วันไปแบบนี้เลย
อืม
เขาพอใจ ในความเป็นธรรมชาตินะฮะและการที่เรา
ครับ
สร้างวิลล่า เราไม่ใช่สร้างแออัดเราไม่ให้ความรู้สึกว่าให้ทุกคนอยู่เสมือนบ้านเขาและก็การต้อนรับ
ครับ
ทุกสิ่งทุกอย่างเราก็อำนวยความสะดวกให้เขา
อืม
เนี่ยแหละเป็นคือเราเอาความเป็นคนไทยฮะไปต้อนรับเขาเสน่ห์ก็คืออาหาร
ครับ อา
เนี่ยเป็นเสน่ห์ของคนไทยมากเหมือนกัน
ครับ
เพราะเราก็ นำเสนอเรื่องเมนูไทยนี่แหละเขาก็มาทานทุกวัน
อา ครับ
ครับผม
เมนูไทยที่มีที่มาจากกุ้ง
ครับ
โอเคขอย้อนนิดนึงพี่โกศลครับเรื่องของแนวทางการผลิตกุ้งของพี่โกศลก่อนว่าคือเขาเรียกว่าตอกย้ำดีกว่าตอกย้ำว่าการผลิตกุ้งของเราเนี่ยเรายังยึดมั่นในแนวทางไหน
ครับผม แนวทางนะฮะสมดุลธรรมชาติ
ครับ
เขาเรียกว่าให้เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม
เออ
นะฮะแล้วก็เน้นการใช้จุลินทรีย์เป็นหลัก แล้วก็ควบคุมสารอินทรีย์ ไม่ให้ออก ในระบบเนี่ยเราคิดถึงความยั่งยืนนะ
อืม
ของอาชีพ
ครับ
ครับ
ก็นี่คือข้อพิสูจน์แล้วว่าในเรื่องของตัวแนวทางการเลี้ยงกุ้งของเราเนี่ยมาอย่างถูกทางแล้วก็คือเรื่องของตัว
ครับ ครับ
เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม
ครับ
แล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับที่เห็นได้ชัดเลยคือ พี่โกศลเลี้ยงกุ้งด้วยตัวเองแล้วก็กินกุ้งตัวเองด้วย
ครับ
เมื่อกี้ผมก็เพิ่งไปชิมมา
พี่นะ <chuckles> พี่ก็ทานทุกเมนูตาม <chuckles>
ใช่แล้วก็เราทานคือต้องบอกได้ว่ากุ้งคุณภาพจริงๆแล้วก็เลี้ยงแบบปลอดสารจริงๆอันนี้ปลอดภัยแน่นอน
ครับ ครับ ครับผม
นอกจากนี้ก็คือใช้ by-product จากการเลี้ยงกุ้งที่มันเกิดขึ้นอ่ะไม่ว่าจะเป็นของเสียหรือว่าจะเป็นเปลือกกุ้ง
ครับ ครับ
ใช่ไหมพี่
ครับ
เอามาทำปุ๋ย
ทำปุ๋ยครับ ไปหมักทำปุ๋ยน้ำนะไว้ฉีดแล้วก็เอาไปใส่ในปุ๋ยหมักชีวภาพ
ครับ
ครับแล้วก็ได้ผลจริงๆครับ
ครับผลที่ออกมาก็คือต้นไม้ที่อยู่รอบๆทั้งรีสอร์ทเราตรงนี้ก็ค
อ่ะ ที่นี่ก็ใช้เป็นปุ๋ยอินทรีย์ชีวภาพื
อปุ๋ยจากนากุ้งเราทั้งหมดเลย
ครับผม
ที่เราเห็นงอกงามทั้งหมดทั้งรีสอร์ท
ครับ
ทั้งต้นไม้รอบๆตัวไม่ว่าจะเป็นไม้ประดับไม้ผลไม้อะไรต่างๆนี่คือออกลูกจริงนะมีต้นทุเรียน
ครับ ครับ ออกจริงเนี่ยเรากันขนุนนี่เงาะนี่เงาะก็มีลูกอยู่ใช่ไหมแล้วทุเรียนก็มีแล้วก็ตอนมังคุดเนี่ยมังคุดตอนนี้ก็มังคุด
นี่ต้น ครับ
ลังสาดคือที่นี่มีพี่ปลูกพยายามปลูกหลากหลายก็เราเสมือนบ้านสวนแนวคิดว่าจะให้เป็นกึ่ง wellness ใช่ไหมคือ รองรับ ลูกค้าอีกกลุ่มหนึ่งกะว่าคิดที่คิดแผนไว้นะฮะช่วงหน้า high เราก็รับฝรั่งพอหน้า low มันจะมี low ประมาณสัก2 เดือน 3 เดือนอย่างเงี้ยเรากะว่าจะรับคนไทยที่ต้องการความเงียบสงบต้องการมาหาอากาศดีๆใช่ไหมหาอาหารทานดีๆแล้วก็เราก็จะอาจจะมีคอร์สดูแลสุขภาพเรื่องอาหารการกิน
ก็เรื่อง
คลีนนะ
คลีนแต่ว่าฟื้นฟูสุขภาพ
ใช่
แต่อย่างที่บอกนะครับผมว่าประจักษ์แค่ไหนแล้วในเรื่องของตัวที่ว่าการใช้ของเสียจากกุ้งเนี่ยนำมาใช้ประโยชน์หรือว่า
ครับ
reuse ใช้ประโยชน์เนี่ยมาต่อยอดเป็นไม้ผลแล้วก็ออกผลได้จริงด้วย
ครับ รสชาติดีด้วยครับ
แล้วรสชาติดีด้วย
ครับ
คือของจริงนะครับอันนี้คือของจริงแล้วพี่โกศลเนี่ยมีความชำนาญในเรื่องของต้นไม้ด้วยนะ
ครับ คือเราอะลูกค้าอยู่เราไปฉีดเคมีอะไรไม่ได้เลย
ครับ
คือมีอยู่ตอนที่เพลี้ยอยู่อะพี่ตอนแรกก็คิดว่าจะเอายาฉีดแต่ว่าเราก็ไม่ฉีดเราเอาพี่ก็ไปหาน้ำสะเดามา
ครับ
น้ำยาเส้นมาเพราะฉีดไล่เพลี้ย
ครับนอกจากนี้ก็คือนอกจากต้นไม้เนี่ยที่เป็นที่ประจักษ์แล้วเนี่ยว่าอันนี้คือผลงานปุ๋ยหมัก
ครับ ครับ
ก็เราก็เอาไปใส่ในตัวสวนมะม่วงด้วย
ครับผม
ครับสวนมะม่วงก็คือหลายๆท่านคงจะได้ชิมกันแล้วที่งาน
หาดมันกุ้งเมื่อที่ผ่านเมื่อวานวันซืนนะฮะก็
ที่เมื่อวันที่ 26-27 ที่ผ่านมา
26 27ก็ไปให้ หลายๆบูธฮะแล้วก็เดินในงานนะครับคุณปิ๋ว ก็
แม่งานนะครับเป็นคนทำเองด้วยแล้วก็เป็นคนทำข้าวเหนียวมะม่วงแจกให้กับทางผู้เข้าร่วมงานทุกท่านได้ชิม
<chuckles> แม่งาน ครับ ครับ
นะครับแล้วก็คือเป็นยังไงบ้างครับผลงานของพี่รสชาติคือผมชิมแล้วแหละอร่อยหวานมะม่วงหวาน
ครับ คือเราอยากให้ลูกค้าการันตีนะอยากให้เขาลิ้มรสว่าความเป็นอินทรีย์ชีวภาพรสชาติแบบไหนใช่ไหม
ครับ
แล้วทุกท่านที่ตอบรับมาบอกเออนี่ถ้ามีแล้วขอออเดอร์ได้ไหม พี่บอกว่าเนี่ยมันช่วงนี้ปลายฤดูแล้วนะเพราะว่าพี่ขายไปเยอะแล้วพี่ขายพี่จะทำเป็น packing กล่องส่ง
ครับ
มีน้ำดอกไม้ มีอกร่องมหาชนกมีเขียวเสวยนะแต่ว่าที่พี่ปลูกเยอะๆคือ2อย่าง
ครับ ครับ
น้ำดอกไม้
ไม่
กับ อกร่องครับครับ
โอ้ครับผมอกร่องนี่หาทานยากนะปัจจุบันโดยเฉพาะ
ครับ
ในกรุงเทพนี่หาทานค่อนข้างยากนะครับ
พี่ปลูก3,000เลยอกร่องนะกระโดดอกร่องเขียวอกร่องโบราณนะ
<chuckles> อา
แล้วก็อกร่องทอง
ครับ
อกร่องตะวายครับ
มาที่นี่ก็คือได้กิน
ได้ลิ้มรสได้
ได้ลิ้มรสหมดเลยก็คือพี่โกศลก็คือแนวคิดที่ว่าเราเอาตัวเนี้ยของเสีย
ครับ
มาใช้เป็นปุ๋ยเท่ากับว่ามันเข้า
ครับ
concept ในเรื่องของตัว BCG เรื่องของเศรษฐกิจหมุนเวียนถูกไหมครับ
ใช่ครับ
นำของเสียเข้ามาใช้ประโยชน์เรื่องของ BCG Economy ด้วย
ใช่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  ใช่ใช่ครับ
ก็เท่ากับว่าเรื่องของการเลี้ยงกุ้งเนี่ยสุดท้ายเนี่ยมันก็ทำให้เราพึ่งพา
ครับ
ต่อยอดกับธุรกิจของเราตรงนี้ได้ตรงนี้ปัจจุบันเป็นยังไงบ้างครับพี่โกศลเรื่องของการร่วมกันของสองธุรกิจเนี่ย
ครับ พี่ว่ามันถ้าเรามีอยู่แล้วเป็นการต่อยอดได้หมดเลย
ครับ
ครับเป็นการต่อยอดได้ที่อย่าง กุ้งเราก็มาลงในร้านอาหารแล้วก็เป็นการส่งเสริมบริโภคให้นักท่องเที่ยวใช่ไหม
อืม
อนาคต เราก็สร้างตลาดได้เพราะลูกค้าที่นี่เป็นต่างประเทศ90 กว่าเปอร์เซ็นต์เลย
อืม
ผลไม้อาหารเช้าพี่ก็ได้เนี่ยมังคุด มะม่วงของที่เรามีอยู่เงาะ คือทุกอย่างเนี่ยเราสามารถเป็นเมนูที่แนะนำให้ลูกค้าได้รู้จัก
อืม
มันจะโอกาสการเติบโตในเชิงธุรกิจมันก็มีนะครับ
อืม
ก็ที่ผ่านมาเราทำมาประมาณครึ่งปีนะฮะ
ครับ
ประมาณ4 เดือนเรามีลูกค้าเต็ม
อืม
ครับ
หมายความว่าธุรกิจของตัวรีสอร์ทเนี่ยหมายถึงว่าเริ่มต้นมาจากพื้นฐานของทางธุรกิจ
ครับ ครับ
ที่ค่อนข้างที่จะแน่นเลยของกุ้งเราแล้วก็มาต่อยอดของทางรีสอร์ท
ครับ ครับครับ
เท่ากับว่าเรามีการกระจายขาที่2ที่3ออกไปแล้ว
ครับผม
มันเรื่องของการกระจายความเสี่ยงตรงนี้พี่โกศลครับผมถามนิดนึงว่าเริ่มต้นราคาห้องพักเริ่มต้นเท่าไหร่ครับผม
ครับ เริ่มต้นราคาบ้านทาราเนี่ยอยู่ พักได้3 ท่านต่อห้อง
อา
ราคาถ้าปกติอยู่ประมาณนัก1,700 1,800ถ้าช่วงหน้าโลก็อยู่สักประมาณ1,400 1,500 ไม่แพงครับ
โอ้ก็ถือว่าไม่แพงนะนี่บนสมุยนะครับ
สมุยพัก
บนสมุยนะ
ครับพักได้3 ท่านด้วย
พักได้3ท่านด้วย
2 เตียงเตียงใหญ่1แล้วก็เตียงเล็ก1
ราคานี่ถือว่าไม่ได้แพงเลยนะครับ
จับต้องได้หมดครับทุก
จับต้องได้หมดเลยผมพูดจริงๆเลยว่าจับต้องได้หมดเลยแล้วก็
ครับ ครับผมครับผม
ได้เลยครับพี่โกศลสุดท้ายอ่ะก่อนจะจากอยากจะให้พี่ฝากอะไรสักนิดนึงครับผมในมุมมองในเรื่องของตัวไม่ว่าจะเป็นการเลี้ยงกุ้งรวมถึงการรักษาคุณภาพ ของกุ้งการรักษาคุณภาพของสินค้ากุ้งรวมถึงในเรื่องของที่ว่าฝากอะไรถึงเพื่อนเกษตรกร
ตอนนี้ที่พี่อยากจะฝากอยาก
ครับ
จะทำความเข้าใจนะครับ เป็นห่วงเรื่องกุ้งเรื่องตลาดกุ้งมากกว่านะเรื่องแนวทางการเลี้ยงเนี่ยตอนนี้เรามากันถูกทางหมดแล้ว
อา
ไม่ว่าสายพันธุ์ไหนก็เลี้ยงได้ใช่ไหมไม่ว่าโมเดลไหนก็เลี้ยงได้เราเพิ่มผลผลิตได้แล้วแต่ว่าตลาดนะฮะเราต้องมองทุกสิ่งทุกอย่างให้อย่าเข้าข้าง
ครับ
เข้าข้างหนึ่งข้างใดนะเราต้องมองตลาดโลก
อืมๆๆต้องมองในภาพรวม
ภาพรวม
ว่าเกิดอะไรขึ้น
เกิด อะไรขึ้นกับโลกใบนี้ใช่ไหมอย่างคนอเมริกาเนี่ยไปเข้าแถวขอรับของบริจาคอย่างนี้เราเห็นข่าว
ครับ
ไปนอนริมถนนเนี่ยเยอะฝรั่งเศสนี่เยอะ อันนี้หมายความว่าอะไร หมายความ เศรษฐกิจประเทศนั้น มันแย่นะฮะ
อืม
แล้ว กำลังบริโภคก็ต้องลดน้อยถอยลงนะแล้วกุ้งเราที่จะนำไปเสนอขายเนี่ยพี่ก็มองภาพออกเลยว่ามันไม่เหมือนเก่า
อืมก็เรียกได้ว่ามันเกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดการถดถอยของลูกเขาเรียกว่าตลาด
ของผู้บริโภค
ของลูกค้าเรา
ของลูกค้าเรา
เดิมๆของลูกค้าเดิมๆของเรา
ใช่ แล้วพอมาเจออันดับที่สองคือต่างประเทศมันเลี้ยงได้อีก
อืม
เลี้ยงได้ในจำนวนเยอะจาก 7-8 แสนขึ้นมาเป็นล้านกว่าตันอย่างเงี้ยตามที่ข้อมูลเรารับรู้อยู่
ครับ
อันนี้คือเป็นคู่แข่งที่เราต้อง เป็นห่วงอย่างมากมากเลย ไม่ว่า ผู้ซื้อคนไหนเขาต้องมองถึง ต้นทุน ในการผลิตใช่ไหมเราต้องบวกค่าแรงงานที่สูงขึ้น
จริง อืม
ค่าพลังงานที่สูงขึ้น ค่าขนส่งที่สูงขึ้นโอ้ยคิดดูนะ มัน
แข่งขันลำบาก
แข่งขันลำบากแข่งขันลำบากจริงๆเลย
ก็อยากจะให้ทุกคนมองเห็นภาพในจุดนี้
มองเห็นภาพอย่างนี้ว่า
แล้วก็ หาทางออกร่วมกัน
หาทางออกร่วมกัน
อืม
ไม่ใช่ว่าชวนกันไป <chuckles> ใช่ไหม ให้สร้างความแตกแยกอะไรอย่างนี้
อาๆ
แตกแนวคิดแตกอย่างนู้นอย่างนี้ไม่ได้เราต้องปรึกษาหรือเข้ามาคุยกัน ภาคผู้ผลิต ภาคส่วนของเย็นเชื่อเยือกแข็ง
อืม ครับ
รัฐบาลตรงไหนที่มีช่องทางที่เรา จะร่วมมือกันได้นะฮะ ก็อย่างต่างประเทศก็ คุณที่มีความสามารถกระทรวงพาณิชย์ก็ให้เขาทำตลาดไปหาตลาดใหม่ๆตลาดใหม่ๆ
ไปทำตลาดไปเปิดตลาดใหม่ๆ
แล้วก็อย่าง เราอยู่ภายในใช่ไหมก็ไปฝึกส่งเสริมบริโภคภายใน
ภายในประเทศ
พฤติกรรมปัญหาเรื่องคนไทยนะครับที่พี่เป็นห่วงมากเลยพอกุ้งเป็นกุ้งแช่เย็นกุ้งแช่แข็งคนไทยไม่ค่อยทาน
เขา อา
ไม่ค่อยทานจริงๆเลยชอบไปทานกุ้ง ที่ดองน้ำแข็ง3 คืน4 คืนที่อยู่ในกระบะอยู่ในกะละมัง
อาใช่ เราจะต้องเราอาจจะต้องต่อไปอาจจะต้องเขาเรียกว่าสวิตช์หรือว่าเปลี่ยนพฤติกรรมของเขา
เปลี่ยนพฤติกรรม
ให้มาลิ้มรสแบบว่าให้มาลองได้รับประสบการณ์ว่า
ครับ
ได้มากินกุ้งที่เป็นดีๆจริงๆอย่างเช่นที่เนี่ย
ดีๆจริงๆเลย
Cascade
คาสเดทา
Tara นี่แหละ
<chuckles> นี่แหละอันนี้คือพี่ที่พี่มาทำที่เนี่ยพี่ต้องการสื่อตรงนี้ด้วยเหมือนกัน
นะ แล้วตรงนี้นะครับอย่างที่พี่โกศลบอกคือเราสามารถส่งต่ออาชีพการเลี้ยงกุ้งไม่ว่าจะเป็นการเลี้ยงกุ้งแล้วก็เรื่องของตัวธุรกิจ
ครับ
เรื่องของรีสอร์ทให้กับรุ่นต่อไปได้ถ้าเรามองตรงเนี้ยเขาเรียกว่าสามารถที่จะ
ครับ
พาเขาเรียกว่าผ่านคอขวดตรงนี้ไปได้
ใช่ใช่ครับครับ
ก็คืออันนี้คือสิ่งที่พี่โกศลอยากฝากว่าช่วยกันก็คืออยากจะเพิ่มในเรื่องของตัวการบริโภคกุ้งในประเทศของบ้านเราเยอะ
ครับ ใช่เลยอยากให้ทุกฝ่ายส่งเสริมให้จริงจังและก็ต่อเนื่อง
ๆครับ
นี่ความเป็นความต่อเนื่องนี่แหละเรื่องนี้สำคัญที่สุด
อืม
ไม่ใช่เราทำเหมือนกับ ช่วง
ไปแค่แบบแวบวาบเดียวคือ
แวบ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 แล้วก็หายไปเดือนสองเดือนใช่
จุดพลุวาบเดียวขึ้นมา ทำให้มันต่อเนื่องกัน
ทำให้ต่อเนื่อง
ทำเป็นยุทธศาสตร์เป็นแผนไปเรื่อยๆ
ใช่
ให้มันเห็นสัมฤทธิ์ผลจริงตรงนี้คือเป็นสิ่งที่พี่โกศลอยากเอาฝากเอาไว้เดี๋ยวก่อนจะจบ ขายของหน่อยพี่
ครับ
ฝากหน่อยว่ารีสอร์ทเรา มีอยู่ที่ไหนติดต่อยังไงครับผม
ครับผม ครับสำหรับ รีสอร์ทของพี่นะครับ ชื่อ CASCADE TARA รีสอร์ทนะครับ อยู่ที่น้ำตกหน้าเมือง2นะฮะขึ้นมาซอยน้ำตกหน้าเมือง2จาก หน้าทอนท่าเรือหน้าทอนเนี่ยอยู่ประมาณสัก9กิโล10กิโลนะมาเจอทางขึ้นหน้าเมือง1น้ำตกหน้าเมือง1แล้วก็ตัดมา100เมตรก็เลี้ยวซ้ายขึ้นมาเลยประมาณ1 กิโล
ครับ ครับก็คือ ปักหมุดได้เลยว่า CASCADE TARA
ตามหมด CASCADE TARA
รีสอร์ท
หรือร้านอาหารทาราบิโต ถ้าไม่มาพักก็มาทานอาหารได้นะครับ
ครับเหมาะสำหรับใครที่ต้องการจะเปลี่ยนบรรยากาศมาทำงานเนาะอย่างที่พี่โกศลบอกว่าที่นี่คือก็มีแขกชาวต่างชาติเข้ามาทำงานนะมาอยู่ยาวๆทำงาน
ครับผม มา คือมาพักที่ผ่านมามาพักคน2 เดือน3 เดือนเนี่ยเขามานั่งทำงานออนไลน์ที่นี่หมดเลย
อันนี้ก็เปลี่ยนบรรยากาศทำงานอยู่ในเมืองทะเลเมืองท่องเที่ยวอย่างสมุยแล้วก็
ครับ ครับ ครับ
บรรยากาศบ้านสวนสบาย
มาสูดอากาศแบบออกซิเจนเต็มเต็มปอด
ๆแล้วก็อาหารที่อร่อยจากทำจากกุ้งด้วยเป็นหลัก
ครับ ครับผมครับ
นะครับก็อย่าลืมมานะครับที่นี่ดีจริงๆครับมีถ้ามาจากรายการมีโปรโมชั่นอะไรให้ไหมครับพี่โกศล
ครับ ยินดีครับถ้ามาจาก รายการของอุ้ยอัลฟาบิด
AQUABIZ
ครับลดให้ไปเลย 10%
โอเคลด 10% ของยอดรวมทั้งหมดเลยนะครับ
ครับผม ครับทั้งที่พักทั้งอาหารนะครับ
ครับ มีเป็น voucher ไหมครับพี่โกศลฮะ
ได้เลยครับเดี๋ยวติดต่อพี่มาโอ้โห
ขอสัก10 คนนะได้ไหม
<coughs> ได้ครับคือถ้ากลุ่ม
โอ้โหใจ
วงการกุ้งมาได้เลยเดี๋ยวพี่ลดให้เยอะกว่านี้อีกแล้วถือว่าเราเป็นเพื่อนร่วมอาชีพกันและมากันเราก็จะได้แลกเปลี่ยนความรู้ด้วยกัน
โอเค ได้เลยครับผมก็คือพี่โกศลบอกแล้วนะครับว่าเป็นเพื่อนร่วมอาชีพวงการกุ้งนะครับยินดีต้อนรับ
นะ เยอะกว่า 10%
ลด กว่า10เยอะกว่า10แต่ว่าคนที่ชมรายการวันนี้นะครับผมจะมีเดี๋ยวผมจะขอ
ครับ
voucher พี่โกศล10 ใบ
ครับ
10 ท่านผมถือว่าคนที่มาเนี่ยต้องแบบว่าตั้งใจจะมาจริงๆอ่ะถึงจะมา
ตั้งใจจะมาครับ
ผมขอ voucher ในการลดค่าที่พัก
ลดค่าที่พักแล้วก็เราจัดทริปเที่ยวทะเลให้ด้วย
โอ้โห เอาลดสิกี่เปอร์เซ็นต์ดีพี่
เอา 20% แล้วกัน10ใบเนี่ยนะเดี๋ยวมันยังจัดทริปเที่ยวทะเลให้จะไปเกาะไหนบอกมา
ลด โอเคครับ
จะไปเกาะนางยวนเกาะที่สวยที่สุดของโลกก็ว่าได้มั้งนะ <laughs> สวยสวยสวยมาก
โอเคครับผม อย่าลืมนะครับ voucher ลด 20% นะครับ
ครับ
10 รางวัลนะครับติดต่อมาได้นะครับผมเดี๋ยวพี่โกศลจัดให้ครับ
นะ ครับ ครับ
จัดทริปเที่ยวทะเลให้ฟรีด้วยวันนี้ต้องขอบคุณพี่โกศลแล้วก็ CASCADE รีสอร์ททารา
ครับผม
มากๆเลยนะครับสำหรับข้อมูลขอบคุณครับพี่
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ในส่วนคาสคาเดรีสอร์ท
สวยงามมากเลยเสียใจไม่ได้ไป
<laughs> ก็วันนั้นเห็นเกาะหวัดจะไปอยู่ก็ไม่ได้ไปกันแต่สุดท้ายแต่ละคนก็ไม่ว่างกันติดภารกิจ
ใช่ไม่ว่างกันก็เลยอดไปเลย
นะฮะ ครับ
นะคะ
ในส่วนของตัว
อาหารก็หน้าตาน่ากินน่ากินทะเลก็สวยสวย
ไม่ต้องเสียใจไปน้องชะเอมเพราะว่าพี่โกศลบอกแล้วว่าใครที่ดูรายการตัว AQUABIZ on TV ช่วง AQUABIZ ของเดือนนี้
ถูกต้อง
มี voucher ส่วนลดให้10 ท่านแรก
10 ท่านแรกนะคะกติกาง่ายๆเลยก็คือว่ารีสอร์ทของพี่โกศลเนี่ยชื่อว่าอะไร
มาคอมเมนต์ตอบกันได้นะครับผมว่ารีสอร์ทของพี่โกศลชื่อว่าอะไรนะเพราะว่าที่นั้นถ้าใครได้ดูในส่วนของตัว
ใช่
AQUABIZ เมื่อกี้ก็จะมีคำตอบอยู่แล้ว
ถูกต้อง
พี่โกศลบอกว่ามาพักเนี่ยลดไปเลย 20% สำหรับ 10 ท่านแรกที่เข้ามาใช้บริการแล้วก็มาจาก
ใช่ค่ะ
AQUABIZ on TV ของเรา
ถูกต้อง
นอกจากนี้นะครับยังไม่หมดพี่โกศลบอกว่าถ้ามาเนี่ยแกจะจัดไอ้นี่ให้เลยจัดเรือ
จัดเรือดำน้ำ
ไม่ใช่เรือดำน้ำเรือดำน้ำของเรายังไม่มีเครื่อง
อ๋อ
จะจัดเลยว่าจัดทริปเข้าไปเที่ยวเกาะ ตรงนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับพี่โกศลบอกว่าพิเศษเลยสำหรับคนที่มาจาก
อ่า
AQUABIZ หรือว่ามาจากวงการกุ้งเรา คือจะจัดทริปพาไปเที่ยวเกาะอยากไปเกาะไหนบอกแกได้เลยแกจัดทริปให้นะครับผม
ใช่ แล้วไม่ได้ดำน้ำเหรอ
ไม่ก็ดำน้ำได้อยากจะดำ
เห็นไหมหนูก็บอกว่าจัดเรือดำน้ำ
เรือดำน้ำของหนูกับพี่เนี่ยมันคนละแบบกันเข้าใจว่าของพี่นี่ก็คือแบบ
อ๋อดำปุ๊บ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 
เขาเรียกว่ามันไม่มีเครื่องยนต์อะนะไม่รู้จะเอาไปทำอะไร <laughs> ก็โอเคนะกลับเข้างานกันต่อก็อย่าลืมนะครับร่วมสนุกกันได้นะครับจากทาง
อ่ะ
voucher กับทาง
จากทางของ
ของ
แบบแปะพูดไม่ได้ว่ะ
รีสอร์ทของทางพี่โกศลแล้วก็จาก
แปะ
Story from Farm to Table นะครับผม
ใช่ค่ะ
สำหรับในส่วนของตัว AQUABIZ on TV ของเดือนนี้ของเราประจำเดือนมิถุนาก็
ใช่ก็มีเท่านี้แหละค่ะไม่มีอะไรเยอะเพราะว่าเราแจกของแบบ
จบลงเท่านี้นะครับน้องเชเอม เดือน เยอะ แจกอีกแล้ว
พรีเมียมเลย
โอเคแล้วเดี๋ยวเดือนหน้าเราจะมีแจกอีกไหมต้องติดตามชม
ค่ะและนอกจากนั้นนะคะก็คือขอฝาก AQUABIZ Magazine นะคะประจำเดือนมิถุนายนฉบับที่เท่าไหร่อ่ะ
ใช่ ฉบับที่190นะครับผมประจำเดือนมิถุนายนนะครับไปชมกันได้แล้วก็ไปเลือกซื้อเลือกหามาช่วยอุดหนุนพวกเราได้นะครับผม
ถูกต้องนะคะนอกจากนั้นค่ะอยากสมัครสมาชิกนะคะก็สมัครได้เลย
ก็ ติดต่อมาที่แอดมินของ AQUABIZ ได้เลยนะครับผมเพจ AQUABIZ Magazine นะครับทางแอดมินก็พร้อมจะตอบแล้วก็พร้อมสมัครสมาชิกให้กับทุกท่านนะครับผมอะไรที่ขายของเราอยากขายอยู่แล้ว
เราพร้อม
เราพร้อมอยู่แล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับติดตามชม AQUABIZ on TV นะครับผมเดือนหน้าประจำเดือนกรกฎาคมน่าสนใจมากๆเหมือนกันนะครับเป็นอะไรต้องรอติดตาม
มี ทีเด็ดเผ็ดมันเยอะแยะเลยนะคะไปติดตามชมกันได้เลยค่ะ
ครับผมสำหรับในเดือนนี้นะครับผมกับน้องเชเอม
AQUABIZ on TV ของเรานะคะก็มีทั้ง Gossip Talk แล้วก็ Beat นะคะก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ
ครับผมพบกันใหม่ในเดือนกรกฎาคมครับน้องเชเอม
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
AQUABIZ, all the best knowledge for aquatic system.